Art Box กล่องนี้มีอะไร สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Art Box กล่องนี้มีอะไร จะว่าไปแล้วครับ เวลาที่เราทำชิ้นงานศิลปะใดๆก็ตาม เคยไหมครับที่เราตั้งใจทำมากๆ จนบางทีแหงนดูนาฬิกาอีกทีนึง เอ้ย ผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็พี่อาร์มแนะนำเลยนะครับว่าควรจะหาน้ำสะอาดเอาไว้ดื่มกันบ้างนะครับ ดื่มน้ำบ่อยๆให้ร่างกายแข็งแรง จะได้มีพลัง มาช่วยพี่อาร์มคิดกันครับ รู้ไหมอะไรเอ่ย ได้เวลาทายกันแล้วแหละครับว่าภาพต่อไปนี้คือภาพอะไร ชิ้นส่วนแรกครับ ว้าว ดูแล้วน่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่มีรูปทรงเหลี่ยม มีตัวอักษรด้วยเหรอครับเนี่ย ขอดูอีกรูปก็แล้วกันครับ ชิ้นส่วนที่สองก็คล้ายๆกับชิ้นส่วนแรกเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่เหมือนกับเป็นส่วนด้านล่างของภาพนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นมาต่อกันที่ชิ้นส่วนที่สามกันเลยครับ ชิ้นส่วนที่สามมาพร้อมกับคำใบ้เลยครับ เจ้าสิ่งเนี้ยน้องๆมีอยู่ที่บ้าน เอาไว้ดูรายการไงครับ รู้ไหมอะไรเอ่ย ทีวีถูกต้องแล้วครับ โอ้โห มีรีโมทด้วย อย่าลืมกดเลขสี่ เอ แอล ที วี ทีวี เรียนสนุกกันนะครับ มาต่อกันที่ภาพที่สองครับ เริ่มชิ้นส่วนแรกบอกเลยว่าพี่อาร์มก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคืออะไร ถ้าอย่างนั้นไปกันที่ชิ้นส่วนที่สองเลยครับ ดูแล้วเหมือนกับเป็นสิ่งของที่สามารถเปิดปิดได้ แล้วอะไรอยู่ข้างในล่ะครับเนี่ยไปต่อกันที่ชิ้นส่วนที่สามกันเลยครับ ชิ้นส่วนนี้มาพร้อมกับคำใบ้ เจ้าสิ่งนี้เราใช้ในการอุ่นอาหาร รู้ไหมอะไรเอ่ย ไมโครเวฟ ถูกต้องแล้วครับ เครื่องไมโครเวฟ เก่งจริงๆเลยนะครับเนี่ย แค่เห็นเพียงแค่บางส่วนก็สามารถตอบได้แบบนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ กล่องนี้มีอะไร ได้เวลาเปิดกล่องแล้วพัฒนาทักษะทางศิลปะไปด้วยกันกับพี่อาร์มแล้วเลยครับ วันนี้มาดูกันว่าในกล่องมีอะไร เปิดกล่องกันเลยชะดานชะดานโอ้โหเสียงดังตรึงนะ อ๋อ ฝาขวดน้ำพลาสติกครับน้องๆเยอะแยะเลยและแต่ละฝาก็มีสีที่แตกต่างกันด้วย แล้วยังมีปากกาสีสันต่างๆมาให้พี่อาร์มอีกด้วยละครับเนี่ยอืม ดูแล้วเกิดไอเดียเลยครับถ้าอย่างนั้นเราจะมาลองดูกันครับว่าฝาขวดน้ำต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะแปลงร่างให้กลายเป็นสัตว์ต่างๆได้อย่างไรถ้าพร้อมแล้วก็ลุย ก่อนอื่นมาดูกันก่อนครับว่าวันนี้เรามีฝาพลาสติกสีอะไรกันบ้างสีเขียวสีเขียวเนี่ยพี่อาร์มนึกถึงเจ้ากบอบอบครับส่วนสีแดงพี่อาร์มนึกถึงแมลงชนิดหนึ่งครับ สี ฟ้านึกถึงสัตว์ที่อยู่ใต้ท้องทะเล ส่วนสีส้มพี่อาร์มนึกถึงเจ้าสัตว์ตัวหนึ่งที่เราชอบกินเป็นอาหารเป็นซีฟู้ดด้วยนะครับอุ้ย เดี๋ยวเราค่อยมาทายกันนะแล้วก็สีชมพูกลมๆแบบนี้นึกถึงอุดอุดใช่หรือเปล่าครับเอาล่ะทั้งหมดเหล่านี้เราจะนำมาแปะลงไปครับแต่เพื่อความสวยงามนะครับก่อนจะมาแปะลงไปแล้วก็เติมต่อเนี่ยพี่อาร์มก็จะใช้ปากกาสีต่างๆนะครับวาดลงไปก่อนเลยครับ จากนั้นพี่อาร์มเติมส่วนของเท้าหน้า แล้วก็ขาหลัง อ่ะนึกออกหรือยังครับ ว่าเจ้าตัวนี้คืออะไร พอวาดแล้วพี่อาร์มก็ทากาวลงไปที่ฝาแปะลงไปเลยครับ จากนั้นเติมตาเล็กๆลงไปครับ แล้วก็เติมปากลงไปด้วย กบอบอบ <laughs> ถูกต้องแล้วครับตัวต่อมาเลยนะครับไม่รอช้าไปกันที่สี ส้ม มีอะไรครับเนี่ยอุ้ยเป็นกล้ามเลยครับ อ่ะอ่ะอ่ะและก็ต้องอย่าลืมด้วยครับว่ามีขาด้วยชอบเดินแบบ ทางด้านข้างครับ จากนั้นก็ทากาวแล้วก็แปะลงไปครับ เติมตาให้กับเจ้า ปู ตัดเส้นซะหน่อยครับ นี่เลยเรียบร้อยแล้วครับสองตัวผ่านไปตัวต่อมาเลยครับเริ่มกันที่สีฟ้า เจ้าตัวเนี้ยนะครับมันมีหนวดด้วยครับน้องๆครับ แล้วบางตัวเนี่ยนะครับบริเวณหัวของมันเนี่ยก็เป็นสามเหลี่ยมด้วย จากนั้นเราก็ทากาวแล้วก็แปะ ฝาลงไปแบบนี้ ทะแดน เติมหน้าตาลงไปซะหน่อยครับ แล้วก็ขอปากกลมๆ แล้วก็เติมจุดเล็กๆครับ ต่อมาต่อมาครับสีแดงสีแดงนี่พี่อาร์มนึกถึงเต่าทองวาดกันเลยก็แล้วกันครับพี่อาร์มใช้สีดำนะครับวาดเป็นวงกลมๆแบบนี้ครับจากนั้นก็ตามมาด้วยเส้นโค้งครับโค้งมาแบบนี้ มีหนวดออกมาสักหน่อยครับมี ขาออกมาด้วยนะครับจากนั้นก็ทากาวครับแล้วก็แปะลงไปแบบนี้ และอย่าลืมครับลากเส้นตรงลงมา แบ่งสักเล็กน้อยแล้วก็เติมกลมๆสีดำครับลงไปแทนลวดลายของเจ้าเต่าทอง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสุดท้ายสีชมพูนึกถึงอะไรครับพี่อาร์มนึกถึงเจ้าหมูอุดอุดครับวิธีการก็ง่ายๆเลยครับ วาดวงกลมๆจากนั้นก็เติมหู โอ้โอเจ้าหมูก็ต้องกลมซะหน่อยใช่ไหมครับเติมแก้มให้มันนิดนึง แล้วก็ <laughs> เติมหางให้มันด้วยนะครับ จะได้ทายกันถูกว่าคือตัวอะไรจากนั้นก็ทากาวแล้วก็แปะลงไปครับ แปะลงไปเลยปึ้ง จากนั้นก็ วาดดวงตาเจ้าหมูอุดอุด ตามมาด้วย วงรีสักหนึ่งวงใหญ่ๆ แล้วก็ จมูกเสร็จแล้วครับผลงานกับพี่อาร์มในรายการ Art Box แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่อาร์มอยากเห็นฝีมือน้องๆทุกคนจังเลยครับใครทำเสร็จแล้วไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆจากนั้นก็ถ่ายรูปส่งมาให้พี่อาร์มดูกันบ้างครับผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ตบ็อกซ์ทีวี และคราวหน้าจะได้กลับมาดูกันว่าใครฝีมือไม่ธรรมดา <laughs> วันนี้เวลาหมดแล้วครับเจอกันใหม่คราวหน้านะครับกับรายการ Art Box กล่องนี้มีอะไรทาง เอ แอล ที วี ช่องหมายเลขสี่ทีวีเรียนสนุกกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับอุดูดเอ้ยบ๊ายบายครับ